วันนี้เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมพริบพรีศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี รองประธานอนุกรรมการ พร้อมด้วยนายประวัตินวมรัตน์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางครั้งที่ 2/2566 และติดตามความก้าวหน้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี อาทิโครงการบรรเทาอุทกภัยเพชรบุรีตอนล่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและเพิ่มศักยภาพในการใช้ประโยชน์ด้านเกษตรกรรม โดยดำเนินการปรับปรุงคลองระบายน้ำคลองส่งน้ำและเพิ่มประสิทธิภาพของอ่างเก็บน้ำ จังหวัดเพชรบุรีมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน105โครงการดำเนินการเสร็จแล้วจำนวน104โครงการและอยู่ระหว่างดำเนินการจำนวน1โครงการ ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางมาติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานก่อสร้างประตูระบายน้ำปากคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวา1ตั้งอยู่บริเวณโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีเขื่อนเพชรอำเภอท่ายาง ซึ่งจะเป็นการบายพาสน้ำส่วนเกินในช่วงฤดูน้ำหลากไม่ให้ไหลเข้าสู่เมืองเพชรบุรี ขณะนี้ดำเนินการไปแล้ว50%จากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสงสัยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายางซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2549 ปัจจุบันบริหารจัดการน้ำแบ่งเป็นภาคการเกษตร70%และเพื่ออุปโภคบริโภค30%สามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่ทำการเกษตรจำนวน 4,500 ไร่ในฤดูฝนและจำนวน 2,000 ไร่ในหน้าแล้ง ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังแปลงเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จากโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสงสัยอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้แก่แปลงเกษตรของนายสมนึกเทศอ้นประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำอ่างเก็บน้ำห้วยสงสัยพื้นที่ทำการเกษตรจำนวน6ไร่ปลูกผักและผลไม้มีรายได้เฉลี่ย 130,000 บาทต่อปีและแปลงเกษตรของนางองุ่นแก้วเมืองเพชรมีพื้นที่ทำการเกษตรจำนวน15ไร่ปลูกผักผลไม้และปาล์มน้ำมันมีรายได้เฉลี่ย 200,000 บาทต่อปี